คณะแพทย์ที่มาที่เนปาลนะคะของทีม MERT นะคะก็พักอาศัยกันอยู่ในเต็นท์แบบนี้แหละค่ะนี่คือความเป็นอยู่ที่ไม่ได้สะดวกสบายเท่าไหร่นักนะคะอาหารการกินก็มีการแพ็คเตรียมพร้อมมาเป็นอาหารสำเร็จรูปพร้อมรับประทานแบบฉีกซองทานได้นะคะแล้วก็เราก็จะมาอุ่นกันที่บริเวณนี้นะคะก็จะตั้งแคมป์กันตรงนี้แหละค่ะกลางคืนก็อยู่กันโดยวิธีการปั่นไฟนะคะแล้วก็อาหารมีอะไรก็มาแบ่งๆกันทานค่ะส่วนสถานที่อาบน้ำของคณะแพทย์เราแล้วก็พวกเรานะคะคือริมแม่น้ำแห่งนี้แหละค่ะ เราติดตามทีมคณะแพทย์นะคะขึ้นมาตามชุมชนหมู่บ้านต่างๆที่อยู่โดยรอบของจุดที่เราตั้ง ทีมแพทย์เคลื่อนที่นะคะเมื่อวานมีกรณีของที่เด็ก3คนมีอาการท้องเสียอย่างรุนแรงวันนี้คุณหมอก็มาติดตามเคสว่าแล้วก็มาหาสาเหตุความเป็นได้ว่าเมื่อวานนั้นเกิดอะไรขึ้นนะคะเราก็เดินทางด้วยรถจากจุดตั้งหน่วยแพทย์เคลื่อนที่มาประมาณ5กิโลเมตรนะคะแล้วก็เดินขึ้นถ้าถามเวลาคนเนปาลเขาจะบอกเราว่า น่าจะเดินขึ้นประมาณ 15-20 นาทีถ้าเป็นเวลาอย่างเราไม่ใช่คนเดินขึ้นเขาลงเขาบ่อยอะค่ะก็น่าจะใช้เวลาขึ้นไปประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนี่เรามาก็ได้ครึ่งทางแล้วค่ะ เรายังไม่ถึงบ้านของผู้ป่วยค่ะแต่นี่คือสภาพของส่วนหนึ่งของหมู่บ้านปตักศิลาที่เราเดินขึ้นมาก็จะเห็นบ้านเรือนส่วนใหญ่ประมาณ 90% เลยค่ะที่ได้รับความเสียหายนะคะชาวบ้านเขาก็ต้องมาสร้างที่พักอาศัยชั่วคราวบางคนก็ออกมาเดินกันตามแบบนี้แล้วกลางวันแบบนี้ค่ะที่นี่อากาศร้อนมากๆนะคะแล้วความเป็นอยู่ก็ยังเหมือนยังความช่วยเหลือยังเข้ามาไม่ถึง อย่างกรณีเมื่อวานนะคะเราเดินขึ้นมาเนี่ยผู้ป่วยก็ต้องช่วยกันแบกหอบเดินทางเท้าลงไปกว่าจะไปถึงบริเวณศูนย์การแพทย์ฉุกเฉินข้างล่างที่เราตั้งกันอยู่ค่ะ หลังจากที่เราเดินเท้าขึ้นมาบนเขานะคะแล้วก็เดินอ้อมเขามาตรงนี้นะคะแล้วก็จะมาถึงบ้านของครอบครัว3รายค่ะที่เมื่อวานไปรักษาอาการท้องเสียนะคะเมื่อวานนี้เราก็เห็นสภาพบ้านเรือนคือพังเสียหายทั้งหลังอะค่ะ แต่ว่าที่นี่นะคะพอเราสังเกตเห็นอาหารก็ยังเป็นปัญหาที่ไม่ขาดแคลนค่ะจะเห็นการปลูกข้าวบาเล่ที่นี่นะคะคือยังสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ค่ะจากการที่เรามาสังเกตมองปัญหาตรงจุดนี้นะคะการเดินทางขึ้นมาเหนื่อยมากและเรานึกถึงเมื่อวานนี้เขาต้องหอบลูกขึ้นหลังเพื่อไปรักษาพยาบาลกับเราถึงจุดนั้นนั่นคือเป็นการเดินทางที่ ไกลแล้วก็ใช้เวลานานมากๆค่ะสะท้อนถึงปัญหาสาธารณสุขที่เนปาลกำลังต้องเผชิญอยู่ด้วยค่ะ
ก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะต้องให้ยาฆ่าเชื้อเพิ่ม แล้วก็จะต้องให้ทานน้ำเกลือแร่นะครับ ที่เราเตรียมมาให้นะครับ ลักษณะการทานก็คือต้องทานค่อยๆทานจิบไปเรื่อยๆนะครับ ก็คิดว่าอาการน่าจะดีขึ้นทั้ง3คนนะครับ
แล้วตอนนี้กลัวเรื่องของการระบาดของโรคในบริเวณหมู่บ้านนี้ไหมคะ
ใช่ครับก็คือตอนนี้ก็เราก็มีทีมแพทย์ที่มาจากระบาดวิทยานะครับ มาดูควบคุมโรคกำลังสอบสวนโรคอยู่ ซึ่งสาเหตุเนี่ยน่าจะเป็นจากอาหารที่ทาน ก็คือเรื่องข้าวมันสำปะหลัง นะครับ ซึ่งน้องทานทั้งหมด3คนเนี่ยทานมันฝรั่ง น้องทานเนี่ย3คนนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เรากำลังเก็บตัวอย่างไปเพื่อไปพิสูจน์ว่ามีการติดเชื้อหรือเปล่านะครับ
หนึ่งในปัญหาที่ทีมแพทย์ต้องเผชิญคือเรื่องของการสื่อสาร ซึ่งต้องใช้ล่ามในการแปลภาษาค่ะ โดยระหว่างที่ทีมแพทย์ออกตรวจอยู่นั้น ก็มีอาสาสมัครชาวเนปาลที่มีนักเรียนแพทย์รวมอยู่ด้วย ลงพื้นที่มาช่วยเหลือผู้ประสบภัยพอดี จึงมาร่วมกับทีมแพทย์ไทยในการออกตรวจชาวบ้าน เราได้พูดคุยกับหนึ่งในกลุ่มอาสาสมัครที่มาช่วยเหลือคือซาเบีย เขาทำงานธนาคารแต่ว่าเป็นคนที่มีจิตอาสาเดินทางจากกาฐมาณฑุมาที่นี่กับกลุ่มเพื่อน เพราะรู้ว่าพื้นที่นี้ยังต้องการความช่วยเหลือ เขาบอกกับเราค่ะว่าขอบคุณแพทย์ไทยทุก คน
Before we came here.
ที่ลง มายังพื้นที่ห่างไกล
So my thank you to all the Thai people, Thai government,
และยังต้องการความช่วยเหลือ
and everyone internationally as well.
เขามั่นใจว่า ถ้าชาวบ้าน สามารถสื่อสาร
And to see this live,
กับแพทย์ได้อย่างเข้าใจ
it was just very heartwarming for me as a Nepali person.
พวกเขาก็อยาก จะขอบคุณ ทุกคนเช่นกัน นอกจากนี้ค่ะ ซาเบียก็ยังกระจายข่าวไปยังกลุ่มเพื่อนๆของเขา เพื่อให้ลงพื้นที่มาช่วยทีมคณะแพทย์ไทยเพิ่มขึ้นด้วย ทีม MERT ของไทยยังคงอยู่ในพื้นที่และออกสำรวจตามหมู่บ้านใกล้เคียง เพื่อให้ความช่วยเหลือทางการแพทย์ในพื้นที่อำเภอสิปากัด ซึ่งความต้องการแพทย์พยาบาลยา ยังคงเป็นสิ่งที่ขาดแคลนในพื้นที่อยู่ จากกฤษกุหลาบคีรีถ่ายภาพ ธัญชนกศรีธเนศชัย ในชั้นทีวีรายงานจากประเทศเนปาลค่ะ